สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่นฮูลาฮูปโชว์นะคะ
เย็ดเข้
ใครอยากจะเล่นน่ะ ต้องไปบอกพ่อแม่ซื้อให้นะคะ ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้นะคะ ต้องแบบนี้นะคะ ต้องเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ห้ามไปเอาวันอื่นเลยนะคะ ห้ามไปเอาแบบเป็นน้ำเอ้ยอะไรแบบนี้เอ้ยนะคะ
นิว
นะคะ คนนี้ซื้อมาแล้วได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่สอนนะคะ คนนี้ซื้อมาแล้วค่ะ อุ้ย เฮ้ย
ไอ้อ๋ออ๋อเลยจ้า แจ้ง แจ้งจับนุ่มเลย
อุ้ย